เคมี 5 บทที่ 12 เคมีอินทรีย์ เรื่องพันธะของคาร์บอนในสารประกอบอินทรีย์ จัดทำโดยนางสาวนภัสสร งามสิริโชค ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/2 ค่ะ ครูผู้สอนนายธนชัย หิรัญพัฒนวิรนหรือครูเอฟค่ะ ในชีวิตประจำวันเราเกี่ยวข้องกับสารประกอบอินทรีย์หลากหลายชนิด ทั้งในอาหาร ยารักษาโรค เครื่องนุ่งห่ม เครื่องสำอาง พลาสติก ผงซักฟอก สบู่ น้ำมันเชื้อเพลิง รวมทั้งองค์ประกอบของสิ่งมีชีวิต เช่น คาร์โบไฮเดรต โปรตีน DNA ในอดีตนักเคมีเคยเชื่อว่าสารประกอบอินทรีย์เป็นสารที่ได้จากสิ่งมีชีวิตเท่านั้น จนกระทั่งปี พ.ศ. 2371 หรือ ค.ศ. 1828 ฟรีดริช เวอร์เลอร์พบว่าการให้ความร้อนกับสารประกอบอินทรีย์ แอมโมเนียไซยาไนด์ทำให้เกิดยูเรีย ซึ่งเป็นสารประกอบอินทรีย์ ความเชื่อที่ว่าสารประกอบอินทรีย์ได้จากสิ่งมีชีวิตเท่านั้นจึงไม่เป็นจริง ในปัจจุบันสารประกอบอินทรีย์หมายถึงการที่มีธาตุคาร์บอนเป็นองค์ประกอบ ทั้งที่มาจากสิ่งมีชีวิตหรือสังเคราะห์ขึ้นก็ได้ เช่น มีเทน น้ำตาลกลูโคส พาราเซตามอล อย่างไรก็ตามนะคะ สารประกอบของคาร์บอนบางชนิดไม่จัดเป็นสารประกอบอินทรีย์ เช่น คาร์บอนไดออกไซด์ กรดคาร์บอนิก และหินปูนค่ะ สารประกอบอินทรีย์มีโครงสร้างและสมบัติที่หลากหลาย การศึกษาเกี่ยวกับสารประกอบอินทรีย์ เรียกว่าเคมีอินทรีย์ พันธะของคาร์บอนในสารประกอบอินทรีย์ คาร์บอนหรือ C หมู่ 14 มี 4 เวเลนซ์อิเล็กตรอน โดยทั่วไปจึงเกิดพันธะโคเวเลนต์กับอะตอมข้างเคียง 4 พันธะ เพื่อให้เป็นไปตามกฎออกเตต พันธะโคเวเลนต์ที่เกิดขึ้นอาจเป็นพันธะเดี่ยว พันธะคู่ หรือพันธะสาม พันธะโคเวเลนต์ที่พบในสารประกอบอินทรีย์ส่วนใหญ่ เป็นพันธะระหว่างอะตอมของคาร์บอนด้วยกัน และคาร์บอนกับไฮโดรเจน นอกจากนี้อาจเกิดพันธะโคเวเลนต์กับธาตุอื่น เช่น ออกซิเจน ไนโตรเจน คลอรีน กำมะถัน การเชื่อมต่อกันระหว่างอะตอมของคาร์บอนในโมเลกุลของสารประกอบอินทรีย์ อาจมีลักษณะเป็นโซ่ตรง หรือเป็นโซ่กิ่ง หรือเป็นวง ดังรูป โดยโครงสร้างที่มีลักษณะเป็นโซ่ตรง ซึ่งอาจเรียกรวมๆว่าเป็นโครงสร้างแบบโซ่เปิด โดยกไก่ โครงสร้างแบบโซ่ตรง ขอไข่ โครงสร้างแบบโซ่กิ่ง คอควาย เป็นโครงสร้างแบบวงนะคะ จากการที่อะตอมของคาร์บอนสามารถเกิดพันธะโคเวเลนต์กันอะตอมของคาร์บอนด้วยกันเอง หรือกับธาตุอื่นด้วยรูปแบบพันธะและลักษณะการเชื่อมต่อที่หลากหลาย จึงทำให้สารประกอบอินทรีย์ที่พบในธรรมชาติ และที่มนุษย์สังเคราะห์ขึ้น มีจำนวนมาก และสารประกอบอินทรีย์เหล่านี้ก็มีสมบัติทางกายภาพและเคมีที่แตกต่างกัน มีความสำคัญและเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันในหลายด้าน ขอบคุณค่ะ